จะพาทุกคนเบิ่งเห็ดกอหมู่นี้เด้อครับ ว่ามีจักดอก ตัวเห็นหลายอยู่ครับ นี่ครับ ดอกแรกครับ ดอกที่หนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้าครับอยู่นี่ หกครับ เจ็ด แปดแล้วครับ เก้าครับ สิบครับ สิบเอ็ด พี่ครับเป็นแดงๆเลยครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกดอกครับห่มนี่ โอ้ยอย่างจังเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศทุกคนครับ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับ พิกัดล่าของเฮามื้อนี้ก็คำเต็นครับ บ้านหนองแปนครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริกครับ จังหวัดอุบลครับ ลุยเดี่ยวครับมื้อนี้ สาวนางเพิ่นบ่ได้มานำครับ กรีดยางครับ มื้อนี้ก็วันที่เจ็ดครับ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฮาสิได้เห็ดเมือบ่ก็ถ้าลุ้นนะครับ ไปครับ ลุยครับ พ้อแล้วครับ กอแดงครับ เขางามๆเลย คุณครับ แต่เห็นหมู่เพิ่นครับ นี่ครับ กอแดงแกงหวานครับ ดอกสองครับ ใกล้ๆกันเลย ครับ แม่มเกือบบ่เห็นครับ เฮ้ย งามแฮง นี่ครับ งามเลยครับ พ้ออีกครับนี่ โอ้ แมง แมงกินครับ แมงกินไปข้างหนึ่ง พี่ครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ตัวนี้ เถาครับ บ่ได้เลย งามๆนะครับ แดงนะครับ เอา งามๆเลยครับ ว้าวงามๆเลยครับ โอ้สองตัวนี้ สองดอกครับ สองดอกสวยๆเลย นาแลครับ แข็งดีขนาด เบิ่งเห็ดกอหมู่นี้ครับ หนึ่งดอกครับ สองสาม สี่ห้าครับ หกเจ็ดแปด เก้า สิบดอกครับหุ่มนี่ เรียงแถวเลยครับ เก็บก่อนนะครับ โอ้ยครับ นั่นครับ งามแฮง นำหาจนพอครับว่าแต่สิบ่พอ โอ้ย ขาจนคอยตัดเนาะครับเก็บก่อน ออกกลางทางเลยครับ นี่ครับ โอ้ยดอกนี่ นี่ครับ โอ้ยงามเนี่ย ตามหล่นห่มไม้ต่อครับ เกือบบ่ได้เมื่อนำครับ โอ้ซองกันตัวครับนี่ พุ่น พี่ครับ บ่เห็นเพิ่นเกือบบ่ได้เมื่อนำ โอ้ งามๆเลย นี่ครับ รุ่นปิ่งป่นครับนี่ ไปปิ่งป่นครับ โอ้งามๆเลยครับดอกนี้ นี่ครับ โอ้ยอย่างงามเลย เห็นดอกเดียวครับ ได้รอเบิ่งอีกอยู่ บ่าเอ้ย เห็นครับ อยู่ไกลๆกันครับบ่เห็นเลย ไปอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นครับ เกือบได้เมื่อนำ นี่ครับ จะพาทุกคนเบิ่งเห็ดกอหมู่นี้ด้วยครับ ว่ามีจักดอก ตัวเห็นหลายอยู่ครับ นี่ครับ ดอกแรกครับ ดอกที่หนึ่งครับ สอง สาม สี่ห้าครับอยู่นี่ หกครับ เจ็ด แปดแล้วครับ เก้าครับ สิบครับ สิบเอ็ด พี่ครับเป็นแดงๆเลยครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกดอกครับผมนี่ โอ้ยอย่างจังเลยครับ ว่าแต่เพิ่นบ่ออกครับ โอ้อยู่พี่ก็มีครับพี่ พี่ครับ สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดดอกครับ ร้อยพันทัวพันใดครับ ลุยได้แล้วครับ เอองามๆเลย โอ้ดอกนี้ครับ โอ้งามเนี่ย ครับ อย่างงามเลย ป๊าด กองจนพูนนะครับจูพี่ นี่ครับ โอ้ดอกนี่ โอ้ งามแฮง พี่ครับ ในหู โอ้ ครับดอกหนึงครับ อืม แหว่งข้างหนึ่งครับ อืม ขาบ่มานำเลย ดอกน้อยน่าสิหลงเหลืออยู่ครับ ยังพอได้หาดีปานใดครับ อืม อืมดอกนี้ มาทันพอดีเลยครับ ดอกนี้ บ่มีแป้วเลยครับ โอ้โห งามคัก นี่ครับ หอยกินครับ อืม ปื๊ด งาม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  อืม รอหาอีกก่อนนะครับ รอเป็นได้ทั่วอยู่ นี่ครับ ดอกเป็นตาแสบเนี่ย บ่หันบ่เห็นครับนี่ สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าดอกครับผมนี่ โอ้ย ดอกสีงามขนาด พออีกแล้วครับนี่ อืมดอกนี่ หมด หมดลุยขนาด โอ้ยครับ หมดลุยแห้ง เป็นรังแหลครับ ตุ้มๆเลย พี่ โอ้อยู่ถึงก็มี เห็นครับ อืมดอกหน่อยครับ สี่ดอกครับ เห็ดผึ้งดำครับนี่ เป็นโฮมเพิ่นอยู่ครับแต่ว่า เห็นดอกเดียวครับ ปกติออกลายอยู่ครับ เห็ดองค์นกหน่อยครับนี่ โอ้สองเลย ดอกยังแข็งดีครับ ดอกตูมก็มีครับ โอ้ยงามๆเลย เห็นแต่ขาครับ โอ้ย อย่างงามเลย สุดงามเลยครับดอกนี้ เห็นครับ แดงหลังช้ำครับ โอ้งามครับ เห็ดองค์นกครับ ไปครับ อืมบ่ได้ ผึ้งขาวครับ โอ้ อย่างใหญ่เลย พี่ครับดอกหนึงครับ อืมงามๆเลยดอกนี้ ป๊าด เห็นแต่ใบไม้เพิ่งครับ โอ้งามงามอยู่ครับงามอยู่ เห็นแต่ขาครับนี่ หลีดีบันไดยังบ่พ้นอยู่ครับ ป๊าด ผลครับ ดอกหนึ่งครับ ตุ้มตูมเลยครับนี่ นี่ครับ ตุ้มตูมเลย ครับดอกหนึ่งครับ โมเมน เห็ดผงแสบครับ เห็ดผงหอมบ้าย ตัว นี่ครับ ยังพออยู่ครับ เป้าดอกนี้งามแฮง นี่ครับ นาแลครับ โอ้แข็งดีแฮงครับ ครับ ดอกมีเทาครับ เดี๋ยวดอกเดียว สามดอกเลยครับ ผึ่งขาวครับ เดี๋ยวเวลากลับแล้วครับ หอดเที่ยงนะครับ เที่ยงพอดีเลย มาเบิ่งผลงานของนักล่าถิ่นอีสานครับ ถือว่า ใส่ได้อยู่ครับมื้อนี้ มาพอเฮ็ดเฮ็ดกอสองหมู่ครับ อย่างจังเลยครับ ว่าแต่สิบ่มานหมานคือเก่าครับ สุดท้ายก็ฝากไลค์ฝากแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นักล่าถิ่นอีสานนำด้วยครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณครับผม